ท่านผู้ชมครับตอนนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิงการเลี้ยงปลากระชังครับ ที่แม่น้ำ ป่าสัก ที่อำเภอเสาไห้ครับ แถวบ้าน ท่าช้างนะครับ แม่แก้วก็อยากเบิ่งคือกันครับกำลังลงไป บ่ฮู้ว่าสิลงไปได้หรือบ่
โอ้ยบ่ลงดอกย่าน
อาจสิย่างมาให้มันใกล้ น้ำที่สุด นี่ครับ
อยู่แค่นี้แหละ
นี่
ลงมาได้ค่อยๆลงมาได้
<laughs> ไม่เอากลัว
เอาไม่เป็นไร
แก้วบ่กล้าลงนะครับ
ไม่เคยเดินเลยไม่โยกแล้วไม่โยก
นี่ครับทางลง
ดูพ่อเดินมา ไม่โยกแล้ว ไม่เคยนี่เห็นไหมมันก็สะพานธรรมดา
อืม สะพาน นี่ครับ
ไปกลางเนี่ยไปดูปลาใหญ่อยู่ท้ายสุด
นี่ อันนี้ปลารุ่นจักเดือนครับนี่
อันนี้มันลงได้เดือน
นี่เดือนกว่า
ประมาณยังไม่ถึงสองเดือนเลยประมาณเดือนครึ่ง
อ่าอนุบาลตอนนี้อนุบาลอยู่ไหน
อนุบาลอยู่สองไอ้ทางนู้นไปทางนี้ดีกว่าไม้มันแข็งนี่
โอ้ อนุบาลอนุบาล ใช้เวลาเท่าไหร่อนุบาลนี่
อนุบาลก็สองเดือน
อนุบาลสองเดือนแต่นี่ก็เลี้ยงสองเดือนแล้วเป็นสี่
ยังเดือนครึ่งเดือนกว่า
โอ้ โอ้อนุบาลสองเดือนแล้วก็มามาลงนี่
ต้องเลี้ยงประมาณสาม ครับ ครับมาดิ
เดือนกว่าอ๋อ
ถ้ามันเยอะก็แยกออกมากระชังละแปดร้อยแปดร้อยตัว
อ๋อครับ
แล้วอันนี้ นี่อนุบาลอยู่ตัวเล็ก
ครับไหนๆไปดูอนุบาลก่อน
แรกเกิด โอ้ยอนุบาลยากพอ
โอ้อนุบาล
อนุบาลยากนี่ถ้าซื้อแค่ตัวละสามสี่บาทห้าบาทอะ
อ๋อ
ตัวละห้าบาท
อืมครับ
แล้วพันห้าร้อยตัวเท่าไหร่ครับ
โอ้
ซื้อทีหนึ่ง เขาจะมาส่งเลยรถ
ให้เราเลี้ยงที่นี่
ครับจังหวัด
ไอไอโครงโครงบ่อโครงกระชังนี่เราทำเอง
อันนี้ของเราของเรา
ของเราทำเอง
อ่าเดินตรงนี้เลย
แต่ปลานี่เขาให้มา
ฮะ
เออหรือเราซื้อ
ซื้อเขา ซื้อเขา
อ๋อเราซื้อของเราโดยตรง
อ่า
อ๋อลงทุนลงทุนไป
นี่อันนี้ปลาใหญ่พ่อนี่
เอาปลาใหญ่ไปดู
เล็กกว่านี้ก็มีให้ทางนู้น
นี่ปลาใหญ่อ่ะ จะขายได้แล้ว
โอ้นี่ปลาใหญ่
อันนี้กี่เดือนโยน กี่เดือน
กี่เดือน
อันนี้อีกประมาณเดือนครึ่งอ่ะ
เดือนครึ่งก็ได้
อ่า
ไม่
จำหน่ายแล้ว
ได้
ใช่
อันนี้ประมาณตัวละกี่ขีดกี่กิโลดิ
ตอนนี้ประมาณห้า
เอาอ่านโยนไม่ได้สั่นหมด
ห้าตัวโล เออ
ห้าหกโล
ห้าหก
ตัวละห้าหรือหกโลน่ะ
โอ้ครับ
โยนนี้โยน
อ่าเต็มที่แปด
นี่นี่ นี่ลองเบิ่งครับ
โยนนั่นหนึ่งกำมังแล้วไม่
ขีด
อ๋อ
เห็น
อันนี้หัวอาหาร
อาหาร
อาหารเป็นยังไงนี่
เป็นเม็ด
อาหารเป็นเม็ดเป็นหัวอาหารปลาโดยตรง
นี่นี่อาหาร
นี่ครับ
ปลาทับทิม
ปลาหาหัวอาหารปลาทับทิม
แต่วันนี้มันดุ
เซตพีสนะครับ
นี่นะ
อาหารอาหารปลาดุกใหญ่ให้ปลาทับทิม
กินบับบับบับ
โอ้นี่ครับ เบิ้งคักๆครับเบิ้งชัดๆ อือหือ
นะ
ตกขีดเท่าไหร่เวลาจำหน่ายพวกเราจำหน่ายส่ง
คือตกเดี๋ยวมันโลละโลละแปดสิบขึ้นเนี่ย
โลละแปดสิบขึ้นอ๋อ
ก็ตก บาทกว่าแล้วแหละ
เออ
ตัวหนึ่งเกือบร้อย ตัวหนึ่งอะพอ
โอ้ครับ
ถ้าตัวเก้าขีดแปดเก้าขีดหรือโลตัวละเก้าสิบ
ครับ
แต่ตอนนี้โลละร้อยกว่า
อ๋อครับ โลร้อยกว่า
ครับร้อย ปีใหม่แพง
อืม
หลังปีใหม่มาก็เหลือร้อยไอ้เหลือเก้าสิบแปดสิบ
ครับ อ่ะศัตรูมีอย่างไรศัตรู ศัตรูที่พบคืออย่างครับ
อันนี้ยิ่งเยอะเนี่ย
ฮะออกไปดูไปดูทางด้านนี้
ประมาณ